ขอพูดถึงสำนักพุทธหน่อย ไอ้ไอ้พระปีนเสาเนี่ย มันมันทำตัวแบบนี้ยังเป็นพระไหมผมขอถามหน่อยมันยังน่านับถือยกมือไหว้หรือเปล่า กิตติศัพท์แต่ละอย่างที่ย้อนดูมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โห เขายัง ใส่ผ้าเหลืองได้อยู่อีกเหรอครับผม ผมไม่เข้าใจเลย อะไรเนี่ย ไอ้พระปีนเสาเนี่ย เคยได้ยินคำนี้ไหม ก่อนจะโทษคนอื่นโทษตัวเองหรือยัง แต่สำหรับไอ้พระองค์เนี่ยนะ กลับคำเลย ก่อนที่จะโทษตัวเองโทษคนอื่นหรือยัง ไม่เคยโทษตัวเองเลยโทษแต่คนอื่นไปหมดเลยสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกต้องเหรอ ไม่เคยรู้ตัวเองเลยเหรอวะ ไอ้ไปนอน กับผู้หญิงบนรถเนี่ยมันก็ผิดแล้วนะ ผมนึกว่าสึกไปแล้วนะ สำนักพุทธนี่ ปล่อยมาจนขนาดนี้ได้ยังไงครับมันเสื่อมเสียนะครับ มันเป็นอะไรที่เสียหายนะครับ คนที่เขามอง ไม่ต้องอะไรผมไม่อยากพาดพิงถึงศาสนาอื่นเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยเขาสอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นแหละ แต่ ผมเคยภูมิใจนะศาสนาพุทธเนี่ยมีฝรั่งบางคนนะที่เขา ชอบในความเป็นพุทธเขายอมรับในความเป็นพุทธ เขา ออกจากศาสนาเก่าเขาอะมานับถือศาสนาพุทธ เพราะว่าเขามองว่าพุทธอะ มันเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ มันเป็นศาสนาที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนศาสนาอื่น เป็นศาสนาที่ไม่มีกฎ เป็นศาสนาที่มีแต่ศีล ซึ่งมันเป็นมุมมองที่ดีมากเลยนะ แต่พอมาปัจจุบันเนี่ย ดูภาพของพุทธแต่ พระแต่ละอย่างที่มันออกสื่อออกข่าวมาเนี่ย ผมถามหน่อยเถอะ ทำไม สำนักสงฆ์ยังปล่อยพระพวกนี้อยู่ได้ ไม่มีมาตรการไหนเลยเหรอครับที่จะเอาพระพวกนี้พระปีนเสาพระอะไรเนี่ย ออกจาก ผ้าเหลืองได้เลยเหรอครับผมผมไม่เข้าใจและผมขอพูดถึงไอ้พระปีนเสาเลยนะ ที่ที่ผมยังเรียกท่านเนี่ยผมเรียก ผ้าเหลืองนะผมผมยังเคารพในผ้าเหลืองที่ท่านใส่ แต่ถ้าสำหรับตัวท่านเองผมอยากพูดมากเลยกูมึงอะ เพราะผมว่ามันไม่มีเหลือแล้วล่ะ ความเป็นพระ เพราะความสำรวมก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีคำพูดคำจา พาดพิงไขว้คนอื่นไปหมดมันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยสักอย่างหนึ่งการปีนเสาไปเรียกร้องเอานู่นเอานี่มันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ และการไปเนี่ย เขายื่นใบให้ คุณยัง ไปหาว่ามันเป็นข้อความเท็จอีก นี่แหละที่มาของคำว่าก่อนก่อนจะโทษตัวเองอ่ะมันโทษคนอื่นหรือยัง ขอกลับคำเลยดีกว่าที่จริงมันพูดว่าก่อนโทษก่อนโทษคนอื่น เคยโทษตัวเองหรือยังแต่ผมขอใช้คำนี้กับพระองค์นี้แล้วกันก่อนโทษตัวเองมึงโทษคนอื่นหรือยัง เลิกทำเถอะไอ้สันดานแบบเนี้ยขอร้องเถอะ ภาพลักษณ์ของพุทธอะ ในสายตาชาวโลกตอนเนี้ยมันมีแต่ภาพลบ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 เพราะพวกท่านนี่แหละ เพราะพวกพระแบบนี้แหละพระเสพยาพระเสพเมถุนพระอะไรเนี่ย ถ้ามันปลงไม่ได้ก็อย่าเอาผ้าเหลืองมาห่ม อย่าดึงอย่าดึงพระพุทธศาสนาลงมาต่ำ สิ่งที่ทำน่ะมันไม่ได้ทำให้พุทธดีขึ้นเลย มันทำให้แต่พุทธต่ำลง หยุดทำซะ ตอนเนี้ยรู้รู้เหอะนี่นี่ขนาดเนี้ยขนาดยังอยู่ในผ้าเหลืองอ่ะ ยังมีคนเข้าไปต่อยมึงเลย แล้วถ้ามึงเป็นฆราวาสแล้วยิ่งทำตัวหนักอย่างเงี้ย จะอยู่ยังไงวะ เฮ้ย ไอคนที่ยังศรัทธานับถือพระองค์เนี้ย ตื่น ไปศึกษาให้ดีซิว่ามัน สงฆ์อะกิจของสงฆ์มันมัน ทำอะไรบ้าง ท่านยังพวกคุณยังศรัทธายังนับถืออยู่อะก็เท่ากับส่งเสริมให้เขาทำลายพุทธไปเรื่อยๆเพราะเขาคิดว่าเขาทำถูกไง การที่เขาทำนะยังมีคนสนับสนุนอยู่ยังมีคนเห็นด้วยอยู่ เขาก็คิดว่าเขาทำถูกแล้ว เขามองหาความผิดตัวเองไม่เจอในเมื่อยังมีคน เห็นด้วยอ่ะ คุณเป็นพุทธจริงหรือเปล่า คุณศึกษาธรรมะได้จริงหรือเปล่า แล้วคน เกินครึ่งประเทศที่เขาไม่ได้เห็นด้วยอ่ะ ผมว่าเขามองมองพุทธที่ถูกต้อง ศึกษาธรรมะได้จริง เคยมีคลิปดีๆไหมพระองค์เนี่ยเคยมีคลิปไหนดีๆไหม นอกจากไอ้คลิปที่ไปให้เขาหักหน้า แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมดูอะ ไปกับ อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่ง เขาหักหน้าหัวทิ่มหัวตำ ให้ฆราวาสที่เป็นผู้หญิงเนี่ย สอนพระที่ เรียกตัวเองว่าเป็นพระประหลัด อะไร แล้วให้ฆราวาสอย่าง คุณเบียร์ตื่นธรรม สอนสักขนาดนั้น แล้วให้ฆราวาสที่ อ่ะตอนนี้ก็เป็นฆราวาสแล้ว จะไขว้กับคนโน้นจะดีเบตจากคนนี้ตัวเองรู้ธรรมะได้ครึ่งเขาหรือเปล่าผมถามหน่อย ตัวเองรู้ธรรมะจริงไหมเคยศึกษาเรื่องธรรมะจริงหรือเปล่าที่บวชมาเนี่ย รู้จริงแค่ไหนถ้ารู้ว่ามันควรจะปฏิบัติได้ไปแล้ว อันนี้ปฏิบัติได้สักอย่างหรือเปล่า นอกจากเดินไปหาแต่เรื่องคนอื่นเนี่ย ซึ่งมัน ไม่ใช่กิจของสงฆ์ ในฐานะที่ผมก็นับถือพุทธ ขอร้องเถอะ จัดการสักทีเถอะครับสำนักพุทธ อย่าให้คนพวกนี้มาทำให้พุทธ มัวหมองอีกเลยอย่าปล่อยให้คน พวกนี้เอาผ้าเหลืองมาหากินอีกเลย มันมีแต่ทำให้พุทธอะ ต่ำลง ผมขอฝากแล้วกัน